สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแม่ปุ้ยบ้านละมุนนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะมาแนะนำตัวนะคะ มาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักค่ะว่าเอ๊ะแม่ปุ้ยบ้านละมุนคือใครอะไรยังไงเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยคะทุกคนปุ้ยนะคะมีอาชีพที่เป็นงานประจำอยู่แล้วนะคะคือเป็นพยาบาลนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะแล้วไปทำงานออนไลน์ตอนไหนมารู้จักละมุนได้อย่างไรนะคะ ทุกคนปุ้ยเนี่ยทำงานออนไลน์อยู่แล้วประมาณเกือบ3 ปีแล้วนะคะจนล่าสุดมาเจอละมุนบริษัทละมุนคลีนของเรานะคะ ตอนนั้นมีผงซักฟอกละมุนออกมานะคะ ทุกคนจนมาได้สัมผัสเองมารู้ว่าผงซักฟอกละมุนค่ะ เป็นผงซักฟอกที่ตามหามาทั้งชีวิต มาช่วยทำให้ยูนิฟอร์มนะคะ หรือว่าหมวกถุงเท้าที่เป็นสีขาวยูนิฟอร์มของปุ้ยเนี่ยค่ะขาวสะอาดจนเกิดความประทับใจนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ คนที่แบบรู้จักนะคะแนะนำคนที่รู้จักคนที่เราหวังดีพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ พอได้ใช้แบบประทับใจแล้วก็สั่งมานะคะพอสั่งมาก็เกิดความรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วนะคะ สร้างรายได้ดีกว่านะ <laughs> สร้างรายได้ดีกว่าก็เลยเป็นหนึ่งอีกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เลือกมาใช้ในครอบครัวแล้วก็สร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะทุกคนภายในระยะเวลาประมาณไม่ถึง 2 เดือนนะคะ สามารถขายได้เป็นร้อยลังอะทุกคนคิดดูนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ก็ประมาณครึ่งปีพอดีนะคะ ทุกคนรายได้ตอนนี้นะคะ สามารถนะคะที่จะไม่ต้องไปขึ้นเวรบ่ายดึกแล้วนะคะ ทุกคนขึ้นเฉพาะเวรเช้าปกตินะคะ แล้วตอนนี้ก็มีชีวิตประจำเหมือนทุกคนอะมีชีวิตประจำวันแบบเหมือนทุกคน ซึ่งเป็นเวลาที่เราโหยหาอยู่แล้วนะคะ อาชีพพยาบาลของปุ้ยเนี่ยคือเป็นอาชีพที่แบบเวลาส่วนตัวน้อยนะคะ พอได้มาทำงานออนไลน์แล้วมาเจอผลิตภัณฑ์ละมุนนะคะ ในแบรนด์ละมุนของเราไม่ได้มีเฉพาะผงซักฟอกนะคะ ก็ยังมีกันแดดนะคะ มีกันแดดที่ช่วยดูแลผิวหน้านะคะ ทุกคนนะ มีกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ที่จะช่วยทำให้ควบคุมความอยากอาหารนะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยสารสกัดที่อยู่ในนี้นะคะ และก็นะคะมาร์กนะคะ ตัวที่ช่วยทำให้ผิวหน้าดี ผิวหน้าแบบใครที่แบบว่าผิวหน้าแบบไม่สม่ำเสมอหรือว่าโทรมอะโทรมผิวหน้ามีปัญหาสามารถใช้ตัวดีท็อกตัวนี้นะคะ ช่วยได้นะคะ เป็น detox charcoal นะคะ ปรับสภาพผิวหน้าที่มีปัญหาผิวหน้ารับรองรอดนะคะ ปุ้ยผิวแพ้ง่ายก็สามารถช่วยได้ทุกคน ผลิตภัณฑ์ทั้ง 4 ตัวเนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้แบบเปิดกระเป๋าของเราได้หลาย ๆ ใบ แล้วก็ละมุนคลีนนะคะ ก็ยังเป็นแบบขุมทรัพย์มาก ๆ นะคะ ที่ช่วยทำให้รายได้เข้ามาในกระเป๋าของปุ้ยทุกวันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำไรต่อเดือนนะคะ สามารถทดแทน OT ได้อย่างน่าแบบอัศจรรย์เลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนเข้ามานะคะ ในบ้านละมุนเหมือนกับที่ปุ้ยสัมผัสนะคะ ทุกคนทุกคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตอิสระมันเป็นยังไงนะคะ ชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นนี่แหละค่ะ เมื่อมาเจอละมุนคลีนนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะคะ ทัก inbox เข้ามาหาปุ้ยได้เลยนะคะ ต้องการสอบถามรายละเอียดนะคะ